โอมือโชเปอร์สวัสดีค่ะ วันนี้น้องพายอยู่บ้านกับเด็กๆนะคะบรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ อยู่กันหลายคนก็อยากกินส้มตำขึ้นมานะคะ
ค่ะ
ไม่รอช้าแล้วจ้ะทุกคนรีบจัดกันเลย วันนี้นำเสนอส้มตำถาดของเด็กดอยกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะน่ากินไหมขั้นตอนนี้ก็ต้องช่วยกันหน่อยนะคะ
ไหม
คนละไม้คนละมือจะได้กินกันเร็วๆค่ะปอกเปลือกมะละกอยังไม่ทันเสร็จนะคะดีดีโพกับชาโพก็มาหาจ้ะทุกคนน้องน่ารักปอกเปลือกมะละกอเสร็จแล้วก็ไม่รอช้าแล้วนะคะ ขุดเป็นเส้นแล้วเรียบร้อยพร้อมตำค่ะ ได้ครกมาปุ๊บนะคะ ไม่ขอรอช้าแล้วจ้ะทุกคนมาเริ่มตำกันเลย ใส่กระเทียมพริกกะเหรี่ยงแล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ ตำให้เข้ากันแล้วจากนั้นก็ใส่มะเขือม่วงต่อด้วยน้ำปลาร้าเข้มข้นเลยค่ะ ความเปรี้ยวครกนี้นะคะน้องแพทใส่เป็นมะขามเปียกค่ะ ทุกคนตามด้วยน้ำปลาน้ำตาลเกลือผงนัวนะคะ จากนั้นก็ทำกันคลุกเคล้าให้เข้ากันต่อด้วยมะเขือเทศค่ะพอเครื่องส้มตำเข้มข้นนะคะ รสชาติดีที่ทำกันใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ ช่วงนี้ส้มตำขอยกเป็นของโปรดของแซ่บเลยนะคะ ทุกคนกินกันบ่อยมากๆเลยค่ะ ตำไปตามมาหน้าตาก็ออกมาแซ่บเหมือนกันนะคะ ทุกคนเด็กๆก็รอไม่ไหวแล้วจ้ารีบมาหาเลยไหนๆก็ตำเสร็จแล้วนะคะ ไม่รอช้าจ้าทุกคนทำกันใส่เครื่องลงไปเลยค่ะน้องแพทจะทำกันใส่ในถาดไม้นี้เลยนะคะ ซึ่งบ้านน้องแพทจะเรียกว่าเซอร์บีตากไปตากมานะคะ หอมกลิ่นปลาร้ามากๆเลยค่ะ ทุกคน
ส้มตำแซ่บๆเลยจ้า
ไม่ขอรอช้าแล้วนะคะ ขอหม่ำส้มตำเลยแล้วกันค่ะ ทุกคนไปคำแรกค่ะรสชาติได้มากลงตัวแล้วก็อร่อยสุดๆไปเลยนะคะ
มาก
ตามเองชมตัวเองเลยค่ะน้องๆชิมกันไป
ค่ะ
2-3 คำน้องๆก็บอกว่าชอบนะคะ ชอบส้มตำที่น้องแพทตามแบบนี้สงสัยต้องตามให้กินบ่อยๆแล้วนะคะ
ค่ะ
มาจ้ามีใครสนใจมาทานด้วยกันไหมคะ